อ้ำอ้ำ อ้ำ อ้ำเลยอ้ำ
ค่อยมา
โอ
โอ้
้
ย โอ้ย
อ้ำ อาหารโกโกวาแล้วโกโกวาแล้วเอาเดมอนกินด้วยลูก
น้องก็ไม่กิน
กินเนี่ยน้องเคี้ยวอยู่เนี่ย อ้ำอ้ำอ้ำลูกอ้ำ อ่ะโอเคโอเคจับจับอ่ะจับเลยอ่ะอ้ำอ้ำ อ้ำเลยอ้ำ ดูดิดูจุด เออ ไดมอนด์กินดิลูก เอาส้อมเอาส้อมมือเปื้อน
ซ่อมซ่อมใช้ซ่อมนะคะ
ใช้ส้อมดิลูกมือเปื้อน
ซ่อม
เอาส้อมจับเนี่ยจับจิ้มของน้องเนี่ยเห็นไหมน้องก็ใช้ส้อมเนี่ย
โอ้โห
หายไปไหนวะน่ะ วางวางวาง